ปีที่แล้วก็กิน
ก็กินอะไรอ่ะฟังก็กินอะไรมันคืออะไร
นะครับคง
ปีที่แล้วก็กิน
ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมขอนะครับยุติการใช้เสียงในช่วงเช้านะครับไปก่อนนะครับ ขอรับประทานอาหารนะครับที่อร่อยก่อนนะครับ
ตัวดีเอ็นเอ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ใช่ของลุงพล
อย่าบอกไปละให้พักไปก่อน
น้ำปลาร้าก็ไปทำกับข้าว
ข้าวมันไก่ครับแต่ไม่มีน้ำจิ้มเพราะว่าไม่มีน้ำจิ้ม
ว่าอย่างไงดอกแค่ที่ฉันเคยบอกปีที่แล้ว อันปีที่แล้วนั่งกินอันนี้แหละจะเนี่ยใส่หมูไม่น่ายังมองหาอยู่
ปลา
ไอ้กุ๊กกิ้งไปซื้อสะเดามานะจะมาลวกทานกับลาบ
ดาวอยู่ในรถเนี่ยแห้งแล้ว
แห้งแล้วเหรอแจ่วก็ได้แจ่วที่ค่อยตำเมื่อวานเด้อแจ่ว
ขออนุญาต อันนี้คืออะไร
อร่อยหมกปลาหมกปลา
นึ่งดอกแค
แล้วมาปิ้ง
ใส่ปลา
ลาบปลาเนี่ย
FC เรานั่งคุยกันเรื่องบุญ แต่ว่าคุยกันเรื่องเขมรยิงกัน
เขาก็อยากคุยเนาะให้เขาคุยหน่อยเออ
เอาไว้ทั้งหมุนก้อนบ่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหล่นนะ
เอ้าทำไมพี่นบัตไม่นั่ง
อืมผมอำลำ
ดอกแคยัดไส้
นี่ไงบัวที่ฉันถามหาน่ะ
หากินยากนะหากินยากนะกว่าจะไม่ได้นี่ต้องไปเก็บที่ป่าเขาอะ
ปีที่แล้วติดใจ
ครับ
อ่าพี่นี่ตรงนี้ยังไม่มีใครอยู่
ครับผมคืออันอย่างอันนี้
แกงไอ้นี่ดีกว่าหวายแหละหวายเป็นไก่มีมีอยู่มันอยู่นู้นนะมันอยู่ไกล
งั้นก็อยู่อยู่ตรงนี้กันนะ
อ่า
ทานเรียกร่วมกันฮะได้แล้วได้แล้ว
น้อย
ต้องเดินมา
ขอรับกินข้าวไม่ มีพิเศษ
ปลาเหรอ
พี่
ว่า
พิเศษให้ โอ้โห
โหล
ลาบตักลาบปลา
เราจะขอลาบปลา
ฮัลโหลเฮ้ย ไม่คุยอะ
ไม่ค่อยมีสัญญาณ
ใจนะว่าจะทานหมด
ลาบปลาเหรอ
ลาบปลาคังใหญ่เลยนะ
เหรอ
เขาไม่ได้กินสัตว์
โอ้ฮัลโหลอืมเอ้าคุยสิมันสัญญาณไม่ค่อยดี ไม่อยู่ ไม่ไม่มีจ้ะ
เกิดได้เกิดดอกขาว
ไม่มี
เริ่มร้อน
แกแก
ไม่มีเพราะว่า
มักขนาดเลยเนี่ย
ว่าเราทำสัญญา
แต่ว่าทำบ่เหมือน
อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ
ต้องใส่ปลาร้า
ใช่ค่ะ
เขาทำก็อร่อยอยู่
ไม่มีจ้ะ
คือจะได้แกงอยู่ป่า
ถ้าใส่จะอมนะ
โอเคเนาะสัญญาณไม่ค่อยดี
มาอยู่นะ
กูปล่อยเวลาหนึ่งมึงก็จะมากู้เวลาหนึ่ง
ตักใส่ถุงเอาไปแกงหน่อย
แซ่บเออแซ่บ
เอาเขาลืมชื่อไง
คงเป๊กมึงกินข้าวเหรอ
ไม่เป็นไรนะคะไปนู่นเลยค่ะ
แล้วพี่เลี้ยงมากินทานข้าวด้วยกันสิคะอร่อยอร่อยอร่อยกินด้วยไหมแมวกินเลยกลัวอ้วนเหรอ
ทำอยู่แล้ว
กินเถอะครับ
รอเวลา
ใหญ่แม่
อะไรอะเดี๋ยวเราเรานั่งถูกที่ไหมพวกเรานั่งถูกที่ไหมถูกหมดเลยร้อนหมดเลยกินไปร้อน
อยู่อยู่บนหลังรถจะไปเลือกเอาเลยครับ
หัวเราะอีกนี่ตัวเองนั่งถูกที่นะ
ของของหวานเกิดทานข้าวนี่
โอ้โหเจ๊บอกไม่อิ่มเต็ม
อันนี้เราเก็บก่อนนะลาบหมด
กล้วยเสือ
อุ้ยเอากล้วยมาแจก
ถามให้เหรอตรงนี้มันไม่มีอะ
ปลูกเองเหรอคะคุณตา
เรียกคุณตาไม่แจก
เนี่ยเออ
แจกเรียกคุณตาถ้าเรียกคุณพี่นะค่อยว่ากัน
โอ้โห
อยากอายปาก
ผู้ใหญ่คนนี้พูดอะไรกัน
เอาเอา
เรียกพี่ได้ไหม
พอเรียกคุณตา
ไม่อร่อย
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
แม่ครัวบ้านเดือ
ไม่อร่อย
อาหารอร่อย
ปลา
พอไหมครับครบไหม
อืม
เอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่
พี่
พี่ยังนะพี่ได้
ให้เยอะเลยทีนี้
ตัวนี้ก็อร่อย
เซเว่นขายลูกละเก้าบาทนะครับ
ได้เซเว่น
อ๋อเอาไหมใครจะเอาไหมผัดชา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 
วาง
อ่ะค่อยมากเจียว
ก็จะดื้อหัวปลา
ไม่
ค่อยมากแต่เจียวนี่แหละ
อย่ามักแก้วดิ
แต่
ให้ตำจะหู
เนี่ย
เจ้าไปเอาหัวป่ามา
พี่เล็
ใช่
โอ้ให้ประจำที่บ้านให้ได้บ่เดี๋ยว
เอออัดเสียงมาเรียบร้อยแล้ว
อยู่ในนี่นะ
ไม่เกรงใจคนข้างๆเลยนะ
องค์มาสุดท้ายที่เจ้าคณะตำบล
วัดบ้านนาเพียง
อ๋อโอ้ท่านป่วยท่านแก่เร็วเนาะแก่เร็ว
อบอุ่นเนาะ
ปีที่แล้วยังท่านยังหนุ่มกว่านี้อยู่เลยเจ้าหน้าเบอร์เหมือนกันปีนี้แก่มาก
แซ่บบอมยังครับแซ่บแล้วเออ
พี่อ้อยน้ำปลาไหม
ส่งต่อ
ทำไมจะส่งต่อแล้ว
แล้วก็คนอื่นเขายังไม่ได้กินนะ
เอาเหรอเอาเจ้ามาโอ้
มันมีแล้วโอ้ให้ให้ผู้ใหญ่
อืม
มีแล้วอยู่ตรงนี้นี่ไงตรงผู้ใหญ่
น้องอนุวัฒน์น้องอนุวัฒน์
เอาของดีแบ่งกัน
น้องอนุวัฒน์ถ้าถ้าไม่ใช่คนบ้านเดือพี่ก็คงไม่ได้กินหรอกเนาะ
อืม
ใช่ไหมปลาน้ำโขงอะ
อ๋อ
ผู้ว่ากัน
เมนแล้วเขาทำไม่ได้ป่าแบบ
ปีที่สามแล้วเพิ่งได้กินปลาต้องโขง
บ้านพี่อ้อยมีอยู่เนาะปลาคัง
โอ้มีทุกปลา
บ้านเคยบ่มี
ไม่กินไม่กินปลาปลากระต้ม
มีแต่ปลาธรรมชาติบ้านฉัน
เห็นว่าไปดึกป่าไม่เคยดึกเลย
เนี่ยปีนี้ขโมยยอของน้องไปไปทำคอนเทนต์ค่อยคอนเทนต์แรกของค่อยคือยกยอนะโอ้โหคนดูเป็นแสน
เชฟใช่ไหม
เจ้าต้องเจ้าต้องเวลาเจ้ายกยอเจ้าต้องปอบปั้นด้วยนะ
อืม
ไม่งั้นมันจะไม่เข้ากันยกยอปอบปั้น
อืม
ๆยกยอปอปั้นก่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว
บังเอิญทำไม่เป็นว่ะ
ปอไปเอาที่ไหนปอมาปั้น
ยกโยเสร็จแล้ว
กกอกน่าจะมีอยู่ไหม
มี
ปอปันบอก
อืม
ภูเหล็กไฟ
เอาดินมาปั้นกัน
มันกระไดเหรอเนาะบ้านอุจจาระ
โอ้ยแซ่บหลายเจียวเหี่ยวคือลาบนี่อืม
เพิ่งจะเริ่มเผ็ด
คืออาหารโปรดไงตำแจ่วลวกผัก
แซ่บแล้ว
กินได้ทุกมื้อ
ใช่
ขาวดีกว่าครับ
ค่อยมากคัด
สั่งร้านอาหารกินไม่ได้นะนี่ไม่มี
อร่อยเลย
ไม่มีเพราะเขาไม่ขายหรอก
เดี๋ยวไปซื้อเอา
แต่งตัวสวยขี่ไอ้ไอ้สามล้อมาผมกระเจิงเลยงั้นนะพี่พรเอาใจ
สมน้ำหน้าอาคารแต่สวย
ได้หรือเปล่าล่ะ
ผมก็จืดเลยคือบอลวะมาสามล้อ
อ้าวไม่ได้มากับพี่อิสระ
อ้าวเขาจะมีตื่นเหรอ
มาเนี่ย
เหรอ
อืม
อ๋อ
ใคร
ห้องพี่พร
ผู้พ่อนกับมันนั่น
เดี๋ยวเขาไม่จ่ายค่าน้ำมันนะ
ไม่จ่ายไม่จ่ายค่าน้ำมันก็ปล่อยไว้นี่แล้วเว้ย ไม่ให้กลับแล้ว
ขอกลับขอกลับรถถูกบ่
นั่งเครื่องเลย
กระติบยังเหลืออยู่ป่ะโอ้ยได้ละได้ละเปล่า
คาบนหัว
สาวสองละอันที่สองที่สามแล้ว
จำนวนห่อแล้ว
เอาได้แล้วครับ
นี่ค่ะ
ได้ละได้ละได้ละ
เดี๋ยวบอกเขาว่าเรากินเยอะ
อิสระกินข้าวไม่ค่อยได้เลยเหรอ
โอ้ยกินข้าวบ่ลำกินน้ำบ่ลงเลยตอนนี้ หมดไปสามห่อแล้วเฮ้ยค่อยมาต้องถนัดอย่างนี้นะไม่ต้องมานั่งกินกับค่อยได้ตรงเนี้ย
เป็นอีสาน
เอาบวงไปเลยเอาช้อนไปตักอะไร
อืม
เราคนลาวเนาะ
เมน
ให้ตักแล้วก็มากองไว้ข้างหน้านี้มันไม่กินไม่เข้าเลย
ยังลาวไม่ใช่เขมร
ไม่กินบ่คือ มันบ่แซ่บ
ต้นใหญ่ๆแค่ป่า
ผู้ใหญ่ คุยกับพวกค่อยก็ได้นะ พวกค่อยก็คุยเก่งๆอยู่นะ
โอ้มันแก่บ่
เอ๊ะพี่อ้อยผู้ใหญ่คุยไม่เก่งเหรอ
บอกมูไม่เห็นมาคุยกับเรา
คนชม
ไม่ถูกก็ก็ยังว่าอยู่ว่าทำไมผู้ใหญ่คุย
เขาบอกว่าชุดแม่ดาตรีก็สวย ไม้ไม้แขวนก็สวย เออ คนใส่ก็สวย
ในสวน
ขอบคุณมากค่ะ
มีเห็นเขาหล่นเขา
ช่วงกินไม่คุยกับใคร
ในสวนสุขภาพ
ตะกะใช่บ่
ผัดชาอร่อย
ได้เขากินเบิดบ่
เนี่ยค่อย ค่อยจะได้เปรียบพวกเจ้าเด้เพราะค่อยอ่านคอมเมนต์ด้วย
เอาตามสบาย
ตามสบาย
เอาโลด
จะเอาทัวร์ลงหรือเอาไม่ทัวร์ลงเดี๋ยวจะจัดให้ อยากได้แบบไหน
แฉอิสระว่าอิสระ มีอะไรในกระเป๋า
ถ้าบวบก็
ของดีไม่ยอมเก็บอิสระมีของดีในกระเป๋าไม่ยอมเก็บ
เอาเหรอ ยาเบาหวานเดี๋ยวเอาปะ
เออนั่นแหละเอาเรื่องจะแฉนั่นแหละนั่นแหละของดีเขาน่ะไม่มีใครอยากได้หรอก
เอาเปล่า
แอนน่ะอยากได้อันนั้นไม่ต้องเอา
คือไก่ไปพร้อมตูดมันนี่
อันนี้ไก่บ้านแท้นะ
ไปบ้านแท้
อะ
มันก็เหนียวเหนียวๆนะ
ไม่เหมือนเมื่อคืนเมื่อคืนในไก่บ้านเทียมของปลอม
ยงมันหนีเลยพ่อน
เอา
ยงมันหนีเลย
ขออนุญาตนะคะ เกรงใจเหรอคะ น้องเห็นหางไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
เป็นภาษาแล้วบ่
ชอบหางกับหัว
ปลาอะไรน่ะ
บรู้เลย
นี่แสดงว่าตาอินกับตาหมัดตาตานาเดี๋ย
อืม
ตาอินกับตานาหาปลามากินกัน
เนี่ย
ตาอยู่มาเดียวๆก็คงเดียวๆไปกิน
เฮ็ดไม่ได้ดอก
ที่มันคู่
สีสันจะกิน
อร่อย
อร่อยมากเลยนะนั่น
อร่อย
ผมยังไม่ได้กินเลยเสียดายนะ
กินสามข้าวก็ยังไม่เบื่อกินตอนใช่ค่ะแม่เค็มกินทีละน้อยหนู
แต่อันนี้เขาชอบอยู่
เจสันไม่ได้กินทีละน้อยนะดูสิน่ะ
มามาอยู่ไทยกลายเป็นคนไทยแล้วใจสันนะ
อร่อย
แล้วก็บ่นว่าตัวเองอ้วนขึ้น
ข้าวเหนียวนี่ตัวอ้วนเลยนะแม่
น้ำหนักเขาบอกเจสันเขาบอกน้ำหนักเขาขึ้นนะ
จริงๆข้าวเหนียวเนี่ย ถ้ากินทุกมื้อทุกมื้อนะอาทิตย์หนึ่งนี่ขั้นต่ำมีห้าโลอะแม่
เขาขึ้นมาหลายโลเลยเนี่ยแต่วันที่เก้ามาแล้วเขาหลังด้วย
เห็นแล้วคิดถึงลุงจัง อย่าพูด อย่าพูด เดี๋ยวมีคนร้องไห้
น้ำบ่อน้ำตาตื้นอยู่ที่นี่ยา
อืม
กินช่วยหน่อย
โอ้บ่ไหวแล้ว
อิ่มแล้ว
อะอันนี้ที่ใครหานะเนี่ย
อร่อย
อืม
ปลาดุกกรอบราด
อร่อยได้
หลานพี่ก็ชอบ
ปลาปลาข้างไงเอาเถอะเบิดเด้อ
ต้องได้กินข้าวเหนียวขนาดนี้เย็นเย็นๆเลยค่อย
เจสันก็ชอบอะไรก็จะอืมอืมอืมตลอด
แสดงว่าเขาถูกเขาถูกปากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ดูตาเขาด้วยอืม
ผมผมเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยนะเจสันพูดพูดจีนพูดฮ่องกงแต่ป๋อเลยอะ โอ้
ร้านเปิดกล้องเลยเหรอเปิดกล้องเลยเหรอ
เบิดมันยำยำ
เต็มจอแล้วเรา
เอานี่ไว้ตรงกลาง
กินยังงมมามอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรเอาเลย
เออ
ผู้หญิงอะทำไมสวยตอนเดียวตอนแต่งหน้าถ้าตอนอื่นเนี่ยสวยหมดแหละ
ไม่สวยไม่แต่งก็สวย
ไม่ตอนแต่งหน้า ใช่ เออ เวลาเขียนตายิ่งทำตาเหลือกเลยนะ
ไปเห็นมาจากไหน
แม่สังเกตไหม
เป็นเป็น
ถ้าทาทาลิปกับปากเบี้ยวด้วย
เกลียดพี่ถือตังค์ให้หน่อยจะถ่ายรูป น้องกบ
น้องกบป๋าป๋าอย่าบังน้องกบอยู่ในช่องอ่า
กบอันนี้มอบก่อนนะ
เออ
ขอบใจนะลูกนะที่ร่วมทำบุญกับแม่ ขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าล้านเท่าเลยนะลูกนะ
ใครมาปิ๊งปิ๊งมาไหนเนี่ย
ยังไม่ได้ถ่ายกล้อง
พูดไปเขายังไม่ได้
เขายังไม่ได้ยกกล้องเลยแม่
ถ่ายภาพนิ่ง
อ๋อเขาถ่าย
อ่าของ
กบมาอยู่นี่พูดแล้วเลย
โอ้ยโอ้ยพออยู่ในนั้น
ของกบกบผัดไทยกุ้งสด กบผัดไทยกุ้งสด
นั่นแหละ
ครับผม
อยู่ในนี้ใช่ไหมครับคุณกบ
ครับ
นี่ไง อยู่ใน
คุณกบคนสวย
อยู่อิสระ
ใช่ไหม
ใช่ลูกกบคนสวยของแม่
อยู่ไหมครับไหนผมหาคอมเมนต์ไม่เจอเลยนี่
เออมันป๋าต้องกดไอ้ตรงนั้นแล้วก็
อะไรคือครั้งแรก
กดตรงจดหมายอะเออกดตรงจดหมายอะ
อะไรคือครั้งแรก
ใครล่ะ
น้ำจิ้ม
ไม่
ขอบใจนะลูกกบนะ
ตะกี้เขาดูอยู่แหละไม่รู้ว่ายังอยู่ไหม
จำนง
หม้อต้ม
น้องจำนง
กินข้าวด้วยกันค่ะพี่จำนง
มากินข้าวด้วยกันลูกมา
อาหารอร่อยมาก
อ้วนแน่
ใครได้บอกเนี่ยแม่นาทีฉันสวยไม่สั่ง
เออขอบคุณมาก
คุณเหมย คุณเหมยมีตังค์ใช้ไหมครับ
กด
จะเก็บไว้ให้
คืนนี้จะสวยกว่านี้อีก
คืนนี้สวยกว่านี้
เดี๋ยวสวย
งานนี้แม่สวยอร่อยมากมาก
อุ้ยเมื่อกี้เขาบอกเป็นข้าวต้มมัดอยู่เนี่ย
ๆเอ้าเขาบอกว่าถ้ายอจะได้เงินใช้เนาะ
ลือหัวอย่างเดียว
อืมอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวผมไปดูรถกันนะ
ค่ะ
ไอของเขาจะมาส่งเหรออ่า
รถเผาพริกเผาก็ตำแล้วก็ใส่น้ำปลาร้ารถอะไรรถอะไร
ไม่มีแล้ว
เราไม่มีที่เผาเราคั่วใส่กระทะ
อ่าอ่าแม่
คะ
อ่าน้องกบมาแล้วบอกว่ายกมือขอบคุณแล้วนะครับ สาธุแล้วสาธุแล้วกบ
อืมจ้าลูกจ๋า
เนี่ยเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเนี่ยอยู่ในช่องโน้น อันนี้อันนี้ถ่ายคลิป
อะอันนั้นพูดไปละ
อ่าอ่า
พูดอีกก็ได้เนาะลูก
อ่า เห็นแล้วใช่ไหมเจ๊กบ
นะลูกสาว
อ่า
นะจ๊ะขอให้ร่ำรวยนะลูกนะ ให้ขายผัดไทยได้เยอะ
อันนี้ก็ อืมเหรอครับ
สามสี่
เหรอครับได้ยินครับ ใช่ครับใช่ครับถึงวันที่หกครับ
เป็นแบบกินตามร้านร้านอาหารเนี่ยไอ้ตรงแข็งๆนั่นน่ะทิ้งนะแต่อันเนี่ยเขาเก็บมาสดๆกรอบ
ครับ
ใช่
กรอบแล้วเบาอร่อยกว่าไม่เหนียว
แล้วมาที่ไหนเนี่ย สวนนี้น่ะไม่ใช่สวนนี้
คนน้ำขวดนึง
เนี่ยอ๋อกรอบกรอบแล้วหวาน
โอ้แจวเจ้าหมดเลยนะแจวหมดเลยเจะไม่ใหญ่พออืมนี่ดีเนี่ย
เออตัก
เหลือแต่ตักมาเลย
เดี๋ยวก็ตักใส่ช้อนนะ
อืม
ถ้าไม่เกรงใจจะยกซดเหมือนพี่พร
เกรงใจคนอื่นเนาะ
กลัวจะทำน้ำตาร่วงแถวนี้เพราะมันเผ็ด
เจ๊ป่านี่นะอิสระเอ้ยเอา
เผ็ดเหรอ
ป่าข้างนี่
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลย
แซ่บ
ของค่อยจะต้องเผ็ดกว่านี้เยอะเลยถ้าค่อยทำนะ
อืม
อิสระเนี่ยเฮอแม่ต่ำปึ้งบ่
เออ
ก็
แมน
เนี่ยหัวโปกเลยแล้วนะ
ปลาร้าอีกไหมเจสัน
เอาไปอีกค่ะโน่นเลยเดี๋ยวจะเก็บไว้กินอีกนี่ กินสามคาบแซ่บเด้อ
นี่จานจานที่นี่ใช่ไหมไปเอาใส่กล่องไปเอาใส่กล่องที่
เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้
พี่มีกล่องไหมเดี๋ยวไปเอา
ที่บ้านเลยนะ
โอ้โหแล้วก็เอาไว้ตรงไหนที่ไม่ได้ขึ้นมาลองน้ำมดมันจะขึ้นนะ
เอาไว้ท้ายรถเดี๋ยวผมจะปล่อยเข้าร่มคงไม่เสียมั้ง
ขนมอะไรคะขนมสามที่จะแจกคืนนี้โรงทานนะคะเอามาแล้วเหรอ
เอามาตั้งแต่เย็นมา
กลัวมดขึ้นพี่เขาบอกจะถอยที่ร่ม
ปล่อยไว้หน้า
แล้วถ้าเราไม่ลุกแม่บ้านแม่ครัวเขาก็ไม่มาเก็บนะ
เสร็จแล้ว
ยังเก็บนะครับ
นอนนอนอยู่คนเดียวเลย
มันได้คนละซื้อของหวานก็ได้อยู่เด้อ
เราไอ้เนี่ย
อิสระเอาอยู่ของหวาน
โนกินไม่ได้
ครัวก็มาเดี๋ยวจะลุก
ไม่ว่าละเขากะ
ไปเอาอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อันไหนพี่เอ้ย
เอาไปห่อถ้าเธอ
อ๋อไม่อันนี้ของของแม่เขาของของแม่เขาเขา
ไม่
นั่นแหละเขาจะ
ยกใส่ทั้งถุง
จะไปใส่แล้วก็เปลี่ยนเอาจานให้เพื่อน
อ๋อ
จานวัด
ข้างห่อไปกินเลยค่ะ
นึกว่าเอามาทั้งจาน
กินทุกอย่างนั่นแหละ
ใช่ มันไม่หมดแน่อยู่แล้ว
มันไม่เสียเด้อนี่นะกินเทอละตอน
ใช่
โอ้ปลาร้า
ไม่เสียด้วยไม่เสีย
ปลาร้าให้ยังไงก็ไม่เสีย
ใช่ผัดผัดแล้วมันไม่เสีย
พี่อิดไม่กินน่ะลองเบิ้ง
เราไม่กินเรามีมาเค็มห้านะกินตอนนึงก็อิ่ม
ตำเจียวหัวโป๊ก
ไม่แล้วถ้าถ้าจะให้แบบรสชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือโรอ่าทอดเสร็จนะเอาน้ำตาลชูรสโรยแล้วก็บีบมะนาว
ที่ที่ส่งให้ไป หายไปเลยดิ
อะไรล่ะ
นี่อร่อยเนี่ยผัดปลาเนี่ย
อ๋อหายไปเลยแล้วก็ส่งไป
อ่ะใครบอกส่งมา
ส่งไปแล้วไม่คืนเลยอะ
ส่งไปแล้วไม่มีไม่มีเลี้ยวเลย
เอออ๋อจะกินเหรอ
กิน
คนจะได้อันนั้นบอก
ฮะ
ของหวานนะ
เอ๊ะเขาติดใจอันนี้อันไหนแจ่ว
เหรอ
พี่พรหนูตำที่ที่ครัวของลุงน่ะ แต่ว่าหนูใส่ปลาร้าตอนตำแบบพี่พรนี่แหละ แต่ใส่ปลาร้าเป็นตอนของหนูอะ
ภาษาคู่พี่โอ้ยก็แซ่
เราไม่ต้องเก็บใช่ไหม
คือคนยังเรามาเก็บเขายังเราห่อเอา
ลูกจันทร์ถ้าถ้าเป็นสีแดงเขาเรียกลูกอาทิตย์แต่สีเหลืองลูกจันทร์
เอียงล่ะ
ลูกตะวัน
ลูกพับกับลูกจันทร์อันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
มุก
ฮะ
ถามจริง นี่เล่นมุกหรือว่าเนี่ย
จริง
เล่นมุก มันมีสีเดียวนั่นแหละโอ้ยมันมุกมาไม่ล่ะ
นี่ลูกจันทร์นี่นี่นี่ลูกจันทร์
เกือบเชื่อ
เล่นมุกเล่นมุก
เกือบเชื่อแล้วใช่ไหมเธอ
เกือบเชื่อ ถ้าไม่ละติดเกือบมันก็จะเชื่อไปแล้ว
เต็มเลย
แต่แม่ยังทำเหมือนผู้หญิงอยู่
อันนี้กระจุง
ถ้าสีชมพูเขาเรียกลูกอังคารนี่ลูกอังคาร
ไม่มีมั้งพี่อ้อยอันนี้สีม่วงค่ะต้นนี้ค่ะไปซื้อกล่อง
แสงมันกระทบเฮ้ยมองจากที่เป็นสีชมพู
แซ่บเด้อ
ตาลาย หิวตาลาย หิวใช่ไหมเนี่ย
กลัวกลัวมัน
อิ่มนะ
นึกว่าหิว
เอาพักผมเด้อสะมันได้แก้วไปแล้ว
เอาไปไว้ที่รถเราดิกลัวไม่มีตอนตอนเที่ยงอ่ะ
อืม
เว้นนั่นแล้ว
ตัวเองก็ขนกับข้าวมา ยังจะขนกับข้าวกลับเข้าไปในรถอีก
ก็มันไม่อยากกินแบบนั้นนะ
แล้วไม่ใช่อ้อยจะบอกไปโรงแรมบอกไปบอก
นะ
บอกเข้าโรงแรมบอก
ไม่เข้า
เอาเหรออยู่อยู่อยู่รอทำกับข้าวเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เพราะหนูมี
เขาเอากะเพรามาให้ยัง
ยังไม่เห็นใครเอามา
เอางั้นต้องทวงนะไม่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 ต้องบอกเขา
เราก็ต้องเอามา
เรายังไม่รู้ว่า